เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นพี่มากพระโขนงฝั่งอินโดนีเซียที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างใหม่ ซึ่งเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เพียงแค่ ยี่สิบห้า วันก็กวาดรายได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท นี่ยังไม่รวมรายได้จากการโกอินเตอร์ไปต่างประเทศ อย่างไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และบรูไน เรียกได้ว่าภาพยนตร์ซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคเรื่องนี้ประสบความสำเร็จสุดๆ
Ih, kamu, kamu sudah percaya. Intip lewat selangkangan.
Kang Soleh ngapain?
லேக்கா பேயின்னு யாரா சொன்னா?
ตัดภาพมาในฝั่งของประเทศอินเดียกับภาพยนตร์เรื่อง
Bayama Irukku.
เป็นภาพยนตร์ทมิฬตลกสยองขวัญที่ฉายที่อินเดียเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถามว่าเรื่องมันแอบคล้ายพี่มากพระโขนงแค่ไหน เรียกได้ว่าเหมือนจนเกิดดราม่าในฝั่งของอินเดียเอง โดยมีชาวทมิฬออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าให้หยุดลอกเลียนแบบ ก่อนที่เราจะไปดูความคิดเห็นทั้งจากฝั่งอินเดียและฝั่งไทยเรามาลองฟังเนื้อเรื่องคร่าวๆกันดูว่ามันจะแอบคล้ายแค่ไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าใจ เขาได้ทิ้งภรรยาในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ ซึ่งภรรยามีชื่อว่าเลขา เพื่อที่เขาจะได้เดินทางไปตามหาพ่อแม่ของเธอในประเทศศรีลังกา แต่ในระหว่างทางนั้นเขากลับได้รับบาดเจ็บจากการช่วยเหลือชาวทมิฬที่ถูกโจมตี ซึ่งได้แก่ ราช อาจิน มานี และชีวะ และต่อมาพวกเขาก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เพราะใจได้ช่วยให้พวกเขารอดตายอย่างหวุดหวิด ฮึม ฟังดูมาถึงตอนนี้ก็แอบคล้ายอยู่นิดนึง งั้นมาฟังกันต่อ ในขณะเดียวกันเลขาต้องทนเจ็บปวดเพียงลำพังในขณะที่เธอกำลังคลอดลูกซึ่งเธอก็ได้พยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่นานนักหลังจากนั้นก็เริ่มมีข่าวลือในหมู่บ้านว่าเลขาได้เสียชีวิตระหว่างคลอดวิญญาณของเธอก็กลายเป็นผีที่ทรงพลังหลอกหลอนคนในหมู่บ้านโดยเฉพาะเสียงเพลงกล่อมลูกในยามค่ำคืนทำให้ทุกคนหวาดกลัวไปหมด เมื่อใจและเพื่อนทั้งสี่คนกลับมาถึงหมู่บ้านในตอนดึกพวกเขาพบว่าหมู่บ้านเงียบสนิทผิดปกติและในคืนนั้นใจก็ได้ให้เพื่อนทั้งสี่คนไปค้างที่บ้านป้าของเขาในฝั่งตรงข้ามใจก็ได้แนะนำเลขาให้ทุกคนรู้จัก
இவங்க தான் என்னோட வைஃப் லேக்கா. இவங்கெல்லாம் எனக்கு இளைஞர்ல ஃப்ரெண்டானாங்க. அது சிவா,
ஹாய்.
மணி, அஜித்,
நான் தான்ப்பா.
ராஜ்.
ஆ.
เนื่องจากมันดึกมากแล้วทุกคนจึงตัดสินใจพักค้างคืน
ஏப்பா ஏப்பா
ในวันต่อมาพวกเขาได้ไปที่ตลาดในหมู่บ้านแต่กลับถูกชาวบ้านเมินเฉยและหวาดกลัวซึ่งก็ได้มีชาวบ้านขี้เมาคนหนึ่งพยายามที่จะเตือนใจกลับถูกลูกชายห้ามเอาไว้
வளர்றாருங்க.
ตัดภาพมาที่อาจิตเพื่อนของใจ ถูกส่งกลับไปตามใจและสังเกตว่าเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันซุกโทรมแปลกๆเหมือนไม่มีการดูแลมาหลายเดือน
அதுல கால வைக்கூடாதுப்பா, அஞ்சாவதுல வைக்கலாம்.
และเปลเด็กไอ้แดงเนี่ยมันกลับไกวไปมาเอง และฉากที่สำคัญนั่นก็คืออีลูกแอปเปิลเนี่ยมันด้านหล่นลงมาจึงทำให้เลขาได้ยื่นแขนยาวๆผิดปกติไปหยิบลูกแอปเปิลที่ตกอยู่ใต้บ้าน แหม่เวอร์ชันอินเดียนี้เขาใช้แอปเปิลกันเลยทีเดียวถัดจากนั้นมานีไปเจอศพเน่าๆอยู่หลังบ้านซึ่งสวมแหวนเหมือนกับเลขาคือนั้นเองชาวบ้านขี้เมาที่เคยพยายามมาเตือนพวกเขากับจมน้ำเสียชีวิตอย่างลึกลับทำให้เพื่อนๆทั้งสี่มั่นใจเลยว่าเลขาเนี่ยเป็นผีและพวกเขาก็ได้พยายามเตือนใจอยู่หลายวิธีรวมไปถึงการเล่นเกมใบ้คำ
டேய் ஜெகன்மோகினி.
แหม่มาถึงตอนนี้แอดขอตัดไปตอนจบกันเลยแล้วกันเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเดาถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งในตอนจบนั้นเลขาขู่จะฆ่าใจเพื่อที่จะเอาใจไปอยู่ด้วย แต่เมื่อเห็นว่าใจกลัวเธอ เธอก็เลยหยุด และประเด็นนั่นก็คือ ใจเผยว่าเขานั้นรู้มาโดยตลอดว่าเลขาเป็นผี เพราะเขาเคยมองลอดระหว่างขาและเห็นเธอนั้นมีร่างเป็นผี อีกทั้งเขาก็เคยเจอศพของเธอมาแล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาเป็นผี ความรักนะนะ ทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกัน
என்னை பார்த்து பயந்துட்டியா?
ซึ่งทั้งสองก็คืนดีกันด้วยน้ำตา และเพื่อนๆก็กลับมาดีกัน ทั้งใจ เลขาและเพื่อนๆของเขาก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอย่างมีความสุข จบปิ๊ง นี่คือพล็อตเรื่องที่แอดพอจะย่อคร่าวๆมา มันฟังดูแอบคล้ายจริงๆแหละ เครดิตที่ได้คือยังอุตส่าห์เขียนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการรีเมคแบบไม่เป็นทางการจากภาพยนตร์ไทยเรื่องพี่มาก เอ๊ะรีเมคแบบไม่เป็นทางการนี่มันยังไงครับลูกพี่ งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นจากฝั่งอินเดียเองและฝั่งไทยเองเขาจะมีดราม่าอะไรกัน ความคิดเห็นแรกจากคนไทยได้บอกไว้ว่า ไม่ใช่ไม่ต่างจากบ้านเรา แต่มันเป๊ะเวอร์ แคนโบเดียเจอเพื่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อมาจากชาวทมิฬได้บอกไว้ว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะมาถกเถียงว่าภาพยนตร์อินเดียลอกเรื่องราวมาจากภาพยนตร์ประเทศอื่น เพราะถ้าคุณลองดูหนังของพวกเราแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังฮอลลีวูดทั้งนั้น โลกทั้งโลกก็ลอกหนังมาจากฮอลลีวูดทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นก็แค่ดูหนังแล้วสนุกไปกับมัน ถ้าฉากมันดีก็อย่าไปคิดเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อในรีวิวเลย ความคิดเห็นจากคนไทยคนต่อมาได้บอกไว้ว่า อินเดียแม่งหาข้อมูลดี แทบไม่ผิดจากต้นฉบับเลย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวทมิฬได้บอกไว้ว่า วงการหนังทมิฬเราทำเรื่องอีกแล้ว ลอกเนื้อเรื่องจากหนังไทย เกาหลี ญี่ปุ่น แบบเงียบๆ และไร้ยางอาย เอาผลงานของคนอื่นไปทำหนัง โดยไม่แม้จะพูดถึงแรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนั้น ในขณะที่ผู้ชมบางกลุ่มที่ดูแต่หนังทมิฬก็กลับยกย่องหนังพวกนี้ โดยไม่รู้เลยว่ามันคือการก๊อปปี้อย่างไร้จริยธรรม จากหนังประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จและดีมากๆ ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้บอกเลยว่า หนังอินเดียมีหลายเกรดนะ หนังเกรดดีๆก็ทำดีเกินฮอลลีวูดเลย แต่หนังเกรดล่างหรือเกรดต่ำเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดตับ โดยเฉพาะละคร หนังไทยที่อินเดียเอาไปสร้างใหม่ก็มีทั้งดีและไม่ดี หนังที่สร้างดีๆหน่อยและซื้อลิขสิทธิ์ไปอย่างถูกต้อง คือคิดถึงวิทยา ส่วนพี่มากดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะหนังเกรดล่าง ไม่รู้ว่าซื้อลิขสิทธิ์ไปหรือเปล่า แต่หนังอินเดียไม่ว่าเกรดไหนต้องมีเต้นแทบทุกเรื่อง ความคิดเห็นต่อมาจากชาวทมิฬได้พูดไว้แรงตรง เขาบอกไว้ว่า ถึงผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างทุกท่าน กรุณาหยุดขโมยเนื้อเรื่องจากภาพยนตร์คนอื่นเถอะ คนเขาใช้เวลาและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเรื่องดีๆขึ้นมา แล้วคุณทำอะไรอยู่ คุณกลับขโมยเรื่องของเขา ทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งบทพูด ยังจะใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วแค่พากทับลงไป เก่งมากๆเลยครับ พวกขี้โกง ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะรู้สึกยังไง แต่ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง ก็ลองสร้างหนังจากไอเดียของตัวเอง โดยไม่ก๊อปคนอื่นดูบ้างเถอะแหมความคิดเห็นจากชาวอินเดียเองก็แรงสุดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร กับหนังรีเมคแบบไม่เป็นทางการที่เขาเขียนไว้ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆกับคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks มาให้แอดตลอด อยากให้แอดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหนต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาด้วยล่ะ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
என்னாச்சு உங்க முகத்துக்கு?